สชป.13 กำจัดวัชพืชและสิ่งกีดขวางทางน้ำ เพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในพื้นที่จังหวัดราชบุรี วันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 นายก่อพงษ์ใจแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายรุ่งสุริยาฉ่ำเพชร ผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกลและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ติดตามการกำจัดผักตบชวาและวัชพืช บริเวณคลองส่งน้ำสายใหญ่สองขวา ในเขตพื้นที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาธรรมกา โดยมีนางสาวสุทธินีโสรัจจะ หัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทาน พร้อมด้วยหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาโครงการส่งน้ำธรรมกา ให้การต้อนรับและรายงานสถานการณ์ปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่
ก่อนหน้านี้คือทางปลายคลองนะครับก็จะมีปัญหาเนี่ยคือมีวัชพืชพุงชะโดครับแล้วก็ ดีปีน้ำซึ่งเป็นวัชพืชที่เราดำเนินการ กำจัดมาแล้วช่วงต้นปีเนี่ย2รอบแล้วครับรอบนี้เป็นรอบที่3
อบต.หนองกลางนาเนี่ยได้ขอการสนับสนุนจากกรมชลประทานโครงการส่งน้ำบำรุงรักษาท่ามะกาเพื่อดำเนินการกำจัดวัชพืชนะคะ
ส่วนเครื่องจักรกลสำนักงานชลประทานที่ 13 นะครับนำเครื่องจักรเข้ามากำจัดวัชพืชและสิ่งกีดขวางทางน้ำที่คลองส่งน้ำสายใหญ่2ขวาในพื้นที่ของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่ามะกานะครับ ซึ่งคาดว่างานจะแล้วเสร็จในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 นี้ครับ
พื้นที่ของผมจะอยู่ปลายน้ำ จะมีปัญหาในเรื่องของวัชพืชที่ทำให้น้ำไม่สะดวกในการเดินของน้ำดังนั้นก็เลยต้องมีการร้องขอโดยการทำหนังสือไปที่ การส่งน้ำท่ามะกา 13 ก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากทีมงานเป็นอย่างดีขอบคุณกรมชลประทานนะครับที่คอยดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของการบริหารการจัดการน้ำนะครับเป็นหน้าที่โดยตรงอยู่แล้ว
จากนั้นคณะได้เดินทางไปยังประตูระบายน้ำบางตะโนดเพื่อติดตามการดำเนินการกำจัดผักตบชวาเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำและลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับประชาชนในพื้นที่